YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
พูดคุยกันนะคะกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
คุณฐิภาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณโสภาคุณธีรวัฒน์สวัสดีค่ะ
ราคาทองคำเดาทางยากเหมือนกันนะครับสองวันก่อนยังร่วงลงไปลุ้นจนแทบใจหายแต่เมื่อวานนี้ก็ดู rebound ขึ้นมาได้เหมือนกันนะฮะ
ค่ะยังมีการดีดตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยแต่ไม่มากนักนะคะยังอยู่ในกรอบอยู่ระหว่างก็ตอนนี้ยังวิ่งอยู่ระหว่างประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญจนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะแต่ว่าถ้าถ้าเราจะดูตัวเลขง่ายๆก็อยู่ที่แนว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ที่เป็นแนวต้านสำหรับในตอนนี้เองนะคะแล้วก็อย่างที่ทางคุณธีรรัตน์บอกก็คือเมื่อวานนี้ถือเป็นวันหยุดของทางสหรัฐด้วยอาจจะรอดูคืนนี้อีกครั้งหนึ่งว่า feedback หลังจากที่ตลาดสหรัฐเปิดจะเป็นยังไงแต่ว่าเราจะเห็นได้จาก feedback ของทางฝั่งทางฝั่ง ทางฝั่งเอ่อจีนเองนะคะหลังจากที่เปิดขึ้นมาเนี่ยราคาตัวทองคำเองก็ไม่ได้ดีดตัวขึ้นมามากนะคะนะคะแรงซื้อมีไม่ไม่มากเท่าไหร่นะคะแล้วก็เมื่อวานนี้เองมีการประชุมของทาง
ครับ
อี ซี บี แล้วก็ผลการแถลงออกมาก็ยังไม่ได้มีข่าวอะไรออกมาที่ส่งผลกับกับราคาทองคำเท่าไหร่นะคะนะคะตอนนี้เองก็ยังถือว่ายังเทรดอยู่ในกรอบซื้อขายตามแนวรับแนวต้านอยู่ค่ะซึ่งกรอบตอนนี้เองเนี่ยก็คือจะอยู่ระหว่างประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด เหรียญที่เป็นแนวรับนะคะคือโลเดิมที่เคยทำไว้ส่วนแนวต้านสำคัญก็คือที่แนว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
จริงๆ แล้วถ้าใครที่ติดตามเรามาโดยตลอด แล้วก็ติดตาม YLG มาโดยตลอดนะคะที่คุณฐิภาบอกว่าหลุดระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ สามารถที่จะเปิด short position แล้วก็มาลุ้นข้างล่างเลย หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ณระดับนี้ยัง hold position ได้อยู่ไหมคะ หรือว่าไม่เอาดีกว่า ระหว่างวันเป็นการ trading ระหว่างวันน่าจะปลอดภัยกว่า
คือเรามองว่าในในระยะสั้นเนี่ยค่ะอาจจะอาจจะได้เห็นแรงดีดตัวขึ้นมาบ้างนะคะแต่ว่าเรายังมองว่าราคาทองคำเองน่าจะยังไม่สามารถผ่านที่แนว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญไปได้นะคะเราเชื่อว่าการดีดตัวขึ้นมาน่าจะเป็นการดีดตัวระยะสั้นแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเรามองว่าน่าจะยังเห็นการย่อตัวของราคาทองลงต่อนะเพราะว่าตอนนี้เองก็ยังไม่ได้มีข่าวอะไรที่ที่เป็นข่าวใหม่ออกมาแล้วก็อย่างการอย่างในตัวเลขหรือการประชุมในวันอังคารวันนี้เองก็ก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่นะคะซึ่งในสัปดาห์นี้เองตัวที่เป็นข่าวใหญ่ก็จะเป็น เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute Meeting นะคะคือการรายงานผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐสำหรับเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งจะมีในวันพรุ่งนี้ตีสองบ้านเรา ข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวใหญ่ที่สุดสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์นี้แล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นใครที่ short position ไว้ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ยังไม่ต้องปิด position ก็น่าจะได้นะคะ
ค่ะสามารถเชื่อว่ายังสามารถถือได้ค่ะเพราะโดยรวมตอนนี้เองเรามองว่าแรงซื้อยังมีไม่มากนักนะคะแล้วก็อาจจะได้เห็นการดีดตัวขึ้นบ้างเล็กน้อยของราคาทองคำแล้วก็อย่างล่าสุดเองก็จริงๆมีตัวเลขของทางตลาดล่วงหน้าของทางสหรัฐเหมือนกันนะคะก็เริ่มมีนักลงทุนเข้ามาสะสมสถานะ long position เพิ่มมากขึ้นนะคะในในตลาดของ ของสหรัฐเองแต่ว่าเรามองว่าแรงซื้อก็ยังไม่มากนักโอกาสที่ยังได้เห็นการย่อตัวลงต่อก็ยังมีอยู่แต่ก็เริ่มแนะนำว่าถ้าหลุดแนวตั้งแต่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ลงไปนะคะหรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ต้นๆแนะนำว่าเริ่มเป็นจังหวะทยอยปิด short แล้วก็เริ่มเป็นจังหวะทยอยสะสม long ได้ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มูลค่าการลงทุนของกองทุน เอส พี ดี อาร์ เป็นยังไงบ้างครับคุณฐิภาครับ
ค่ะสำหรับตัวกองทุน เอส พี ดี อาร์ เองนะคะตอนนี้เองอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง ตันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่าเราเอ่อโดยรวมเนี่ยค่ะตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นลักษณะของการทยอยขายออกมาแล้วก็ล่าสุดเองในช่วงประมาณไตรมาสสี่นะคะกองทุน Soros เองก็ได้มีการขายทองคำออกมาด้วยเช่นกันนะคะลดลงถึงประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ แต่เรามองไปในรูปแบบของการลงทุนระยะสั้นค่ะ
ค่ะ การที่ราคาทองคำย่อตัวลงมาทำนิวโลในรอบ หก เดือน แล้วก็ปรับฐานลงมาแล้วเกือบเกือบจะ สองร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นี่ถือว่าเป็นการปรับตัวลงในขาลงชัดเจนขนาดนั้นไหมคะ
คือเรามองว่าถ้ามองเป็นขาลงชัดเจนต้องหลุดแนว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ลงไปนะคะถึงจะเริ่มเป็นขาลงอย่างชัดเจนแต่ว่าโดยรวมตอนนี้เรายังมองอยู่ในกรอบของปีนี้ซึ่งกรอบปีนี้เนี่ยเรามองอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญถ้าถ้ายังอยู่ในกรอบนี้ไม่หลุดไม่ไม่หลุดด้านด้านล่างลงมายังถือว่าเป็นลักษณะของไซด์เวย์ของปีอยู่แต่ว่าถ้าสามารถทะลุแนว หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นไปเราถึงจะเริ่มมองกลับเป็นขาขึ้นแต่ณตอนนี้ถ้าวิ่งอยู่ระหว่างประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ยังเป็นลักษณะของไซด์เวย์ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ราคาทองคำในช่วงนี้ก็อาจจะเห็นการย่อตัวลงมาแม้ว่าวันนี้จะ rebound กลับขึ้นมานะคะแนวต้านยังคงให้ไว้ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ แล้วก็ถ้าจะดูกันจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้ดูเป็นเป็นภาพกว้างๆสักนิดนึงนะคะ โอกาสที่ราคาทองคำนั้นจะปรับตัวย่อตัวลงต่อในคุณฐิภายังให้น้ำหนักมากกว่าแล้วก็ให้น้ำหนักไว้นะคะว่าแนวรับสำคัญจริงๆที่ถ้าตราบใดยังไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยก็ยังไม่ถือว่าเป็นขาลงอย่างชัดเจน หรือว่าไม่ได้เบรกในส่วนของ หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นไปก็ยังไม่ได้เป็นขาขึ้นชัดเจนยังเรียกว่ายังเป็นช่วงไซด์เวย์อยู่ในช่วงนี้แต่ก็การลงทุนนั้นก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าถ้าเราดูจากกราฟก็จะเห็นว่าแต่ละวันนั้นผันผวนค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวค่ะ
ครับผมนั่นคือภาพรวมการลงทุนในตลาดทองคำนะครับมาดูกันต่อที่ตลาดหุ้นไทยในวันนี้บ้างหลังจากภาคเช้าเราเห็นนิวไฮที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จุดในรอบกว่า สิบแปด ปีด้วยกันภาคบ่ายนี้มีลุ้นไปต่อได้ไกลหรือเปล่าแต่ว่าสัญญาณเทคนิคที่ค่อนข้างจะเห็นแรงซื้อแรงขายสู้กันติดต่อกันวันนี้เป็นวันที่สามแล้วจะบอกอะไรเราบ้างมีนัยสำคัญอย่างไรไปจากสัญญาณทางเทคนิคพร้อมกันครับ